โรคเมลิออยด์ ภัยเงียบ ที่คนไทยน้อยคนนักจะรู้จัก
เมลิออยด์เป็นโรคติดเชื้อที่มีอัตราการตายสูงที่สุดในประเทศไทย ซึ่งภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อมากที่สุดในโลก
ในแต่ละปีมีผู้ติดเชื้อเมลิออยด์มากกว่า สองพันห้าร้อย คน และกว่าครึ่งหนึ่งเสียชีวิต
เมลิออยด์เป็นการติดเชื้อแบคทีเรียจากการสัมผัสดิน หรือดื่มน้ำที่มีเชื้อปนเปื้อนเข้าไป ซึ่งพบมากในกลุ่มเกษตรกร ผู้ป่วยโรคเบาหวาน และผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง
ประเทศไทยสูญเสียงบประมาณไปกับโรคติดเชื้อที่ป้องกันได้โรคนี้ กว่าปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เมลิออยด์มีอาการคล้ายหลายโรค ทำให้ยากต่อการวินิจฉัย จนได้ชื่อว่า ยอดนักเลียนแบบ
การติดเชื้ออาจทำให้เกิด ไข้สูง ไอเรื้อรัง ปอดอักเสบ ปวดท้อง ฝีในตับ หรือติดเชื้อในกระแสเลือด ทำให้เสียชีวิตได้
โรคเมลิออยด์ น่ากลัวกว่าที่คุณคิด
เมลิออยด์ โรคติดเชื้อที่คนไทย ต้องรู้จัก